สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพูดถึงลักษณะปากของนกเขา นะครับที่เรียกว่าปากงอขอช้าง นะครับถือว่าเป็นลักษณะมงคล อย่างหนึ่งด้วยนะครับ ปากงอขอช้างเนี่ยก็คือปาก ที่มัน มันงอเหมือนขอช้างลงมาทั้งคู่ นะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะข้างบนนะครับ อ่าแล้วข้างล่างนี่ยังเหมือนเดิมปากงอลงมาเฉพาะข้างบน อย่างนั้นเขาเรียกว่าปากโนรี ปากโนรีนี่ก็ยังเป็น นกที่เรียกว่าเป็นลักษณะมงคลนะครับ ส่วนปากงอขอช้างนี่ก็คือทั้งปากล่างและปากบนเนี่ย มันงอลงมาเหมือนกันเลยเหมือนกับขอช้าง ขอช้างก็คือขอที่เขาใช้ ใช้สับช้างนะครับมันเป็นขอช้างสำหรับการเลี้ยงช้างนะมันจะมีอยู่นะครับ งอลงมาลักษณะอย่างนั้นนะครับนั่นก็เรียกว่าปากงอขอช้าง ซึ่งเป็นลักษณะมงคลเพราะเชื่อว่าการขอหรือการดึงเกี่ยวเข้ามาเนี่ยมันเป็นมงคล เหมือนขอช้างนั่นแหละนะครับร้านค้าหรือว่า หน่วยที่ทำธุรกิจที่เชื่อเรื่องเหล่านี้เขาก็จะเอาไปไว้ที่บ้านที่ร้าน เพื่อให้สามารถขอทรัพย์เข้ามาได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือความเชื่อ ลักษณะนกเขาก็มีลักษณะปากอย่างนั้นอย่างนี้เลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงดีด้วยนะครับหายากด้วย ส่วนถ้างอหุ้มลงมาจากข้างบนอย่างเดียว แต่ว่าข้างล่างเนี่ยไม่โค้งงอตามไปด้วย อย่างนั้นเขาเรียกว่าปากโนรีนะครับ อ่าก็เป็นลักษณะดีเหมือนกันทีนี้มาถึงปากงอขอช้างผมดูในตำราของ ในตำพระราชตำรับในรัชกาลที่สี่ท่านกล่าวว่า นกหนึ่งโอดหอแมนขอเดชะ ลักแห่หางที่ปลายตัวพุทธเด่นแท้ ปีกเช่นปทุมมะ ชาติเปรียบไว้นาทัวทะที่สอแล เลิศล้นผักษา นกในรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สามเนี่ย เขาดูลายมันด้วย ไม่ใช่ดูเฉพาะปากอย่างเดียวนะครับไม่ได้ดูว่าพอปากอย่างนี้แล้วก็ใช้ได้แต่ก็ดูลายปีกลายคอ แล้วก็ลายหลังอะไรอย่างนี้ประกอบหมดเลยแล้วก็มาเป็นลักษณะซึ่งเรียกว่าพญานกกวัก การที่ปากงอขอช้างเนี่ยในตำรับ เขาเรียกว่าพญานกกวักมันจะกวักได้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะปากแต่หมายถึงว่า มันมีลักษณะ ขนที่เป็นตัวอักษรโขมด้วย ตัวอักษรโขมเนี่ยผมเคย อธิบายไปในคลิปเก่าๆแล้วนะครับ ว่ามันมีลักษณะการเขียนอักษรขอม เพราะฉะนั้นลายขนมันก็ไปดูว่ามันจะมีลักษณะแบบนั้นหรือเปล่า แต่ว่าในยุคหลังๆเนี่ยเรา ไม่ถืออักษรขอมเป็นสำคัญนะครับ เพราะว่ามันดูยากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้ แน่นอนแต่ปากงอก็จะได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วครับผมก็กำลังหาอยู่เหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งครับก็เรียกว่าปากโนรีอย่างที่บอกเมื่อกี้ ปากโนรีนี่ก็คือ อ่าที่ปากบนมันมันหุ้มลงมาแล้วก็ปากล่างเนี่ยมันตรงๆไป นะครับตำรับเจ้าพระยาบดินทร์กล่าวไว้ว่าสกุณีสีอ่อนปากงอนเหมือนโดรี ปักสียกปีกแล้วขานขันราคาควรช่างหนึ่งไกลกัน ใครได้สกุณานั้นเป็นเศรษฐี เขาเรียกว่าเป็นปากปากลงมาหุ้มอย่างนั้นเลยแต่ว่าเขาก็ดู ดูลักษณะการขันด้วยนะครับแต่ว่าปากอย่างนั้นก็เรียกว่าปากโนรีนะครับเป็นเป็นนกที่ดีเหมือนกันอย่างที่ผม ถ่ายเอารูปรูปไอ้ดู เนี่ยครับก็หามาเลี้ยงไว้นะครับ เป็นลักษณะที่ดีครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ